แม่หยิบคอกูอยู่นั่น ถ้ามึงกินมากเลยกูตายพวกแน่ แม่หยิบคอโยนายเต็งอะมันจริงนะตอนนี้ เร็ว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  ใคร อย่าเจ็ดนะ เจ็ดตากันกันก็เลย เจ็ดตา ใครที่ทำเอ้ย แม่ไม่ทำไม่พูด แม่จูดลมหายใจโดยปราณี แบ่งดังพลุดหลุดมาเตรียมแอวติดสะโพกของนารี ตัวติดขี้ลุลา นะจำไว้ อ่ะ จะเกิดกายล่อมาได้เตรียมสะโพกแขนวิโยกมันจะติดอยู่หรือไม่ แล้วก็จะ ต้นโตรทรมานต่อไป มานาไทยไม่จากปลากนาดี ครั้งที่สี่แม่เจ้านาคแบ่งดังพลุด เจ้านาคเอ๋ยเจ้าหลุดไปปัตตานีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่กูเกิดได้เปรตมาจะยิงนิวเคลียร์ อย่าไปไกลแรงที่ คนที่แก่แก่ทุรัก แม่แบ่งดังพลุด เจ้านาคหลุดไปใจบุรีโอ้ยไกลแรง เจ้านาคนี้ได้เกิดเลิศวิไล ก่อนจะทำควันโตให้ลั่นคล้องตามทีแล้วไงไม่ครัวออกมารำ โอ้ โอ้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  เดี๋ยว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  ไม่ร้อยเลยเออวันนี้นะครับโอ้แต่ผมไม่ร้อยพี่น้องที่อยู่หน้าโรงช่วยกันทำมากินอย่างนี้นะครับนะ นะครับตอนเดียวใจผมผมโอ้ตึนเววนะออกปากนะครับตั้งแต่น้ำเลยนายห้างโง่กัน นะ โอ้ โอ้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  โอ้ คนปล่อยบ้ากับกูอย่างไรคนฮะ ดันละมาดันดีที่จำที่จีละปลุกจีมาดัน ดันละมาดันเกลียง เอ้าดันละมาดันเกลียงพ่อหลวงเนียงชีกลางวัน ตายโอ้ก็จักตีแล้ว ดูดูโกรธดูดูโกรธมันแรงก็ไปแล้ว คนเราแม่เอ้ยไม่ทำไรมันเฮ็ดไปนักแรกแล้ว กูมต้นเฮ็ด ฮ่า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  ตายโหงจะมึงกูว่า ว่าแล้วอย่าไปเล่นกับแกซอย ดันละมาดันดืนเรือจีถือปืนออกมายืนลูดดัน ดันละมาดันโดงให้ยิงให้ตายโหงและใจลงกลางวัน มาได้ร้อย ดันละมาดันโดยจะบอกนายห้างโก้ยเป็นเจ้าภาพสวดกัน ตายแล้วไม่ขาดทุนอ้าวอ้าวตายแล้วไม่ขาดทุนแล้วพาไปเผาวัดนนท์ข้างบ้านกัน แต่ไทยว่า เฮ้ดูกับแควนครับเรา ตายไปแล้ว นกแกกูต้องยิง นายนุ่นเลยยกขึ้นมาที่บอกมันเสียที ยกขึ้นมาดิ ให้ยังยังยัง มึงแลกกันเลยนกกาลาเทศาการทำเลย มึงรอมันแต่ไหนว่ากูร้องเพลงมึงเตรียมมากูเหลืองวะ มึงรอมันแต่ไหน มึงรอมันแต่ไหนแต่มึงแต่ไหน แลกเลยไหม ไปแล้วไปแล้วเจีย ใจจี้ไปรักเพื่อนแล้ววะ ฮะ จี้มีคนไหมก็บอก เพื่อนไม่ใช่ว่าอะไรจี้ จี้ไม่รักเพื่อนแล้วจี้มีกูยิงกันจี้มี มาก็เปิดแล้ว มึงอย่ามามั่วนะนายด้วยนะกูบอกมึงกี่ครั้งแล้ว ว่าความอดทนกูมีน้อย กูทนไม่ได้นะมึงมายกวันนี้ กูบอกกี่ครั้งแล้วกูไม่ชอบกูกินโมโหกูทนไม่ได้ เอ็นตุลาทัศน์ก็บอกว่าสีทนได้ ขณะสีทนไม่ได้ สีไม่รักเพื่อนแล้ว สีจ้า อืม สวยอย่างนั้น มึงเล่นกระดาษแต่กูยิงตายกูเปล่าว่ารำคาญนักหน้า มาเลย ข้าว่าเป็นปลากูไม่ต้องแต่งมัน ห้าร้อย ปันนี้ไม่ร้อย รักแหว ดาเซนเตอร์ออกที่ดีคุณ กูเคยเขียนนะฮะ